ปังต่อเนื่องสำหรับ CEO สาวสวยมากความสามารถคุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 เผยรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจ และถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นแห่งปี ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ในงานประกาศรางวัลพญาสุวรรณนาคราชอวอร์ด ประจำปี 2567 รางวัลเพื่อคนบันเทิงและสื่อมวลชนแห่งปี ประจำปี 2567 และรางวัลบุคคลและองค์กรแห่งปี ประจำปี 2567 ซึ่งเป็นรางวัลระดับชาติ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีย์สัมพันธ์ ถนนพระราม 6 กรุงเทพมหานคร
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันณัฐธัญชนกผลดีนะคะผู้บริหารสถาบันฝึกอบรมพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 นะคะซึ่งอยู่คู่กันกับกระทรวงสาธารณสุขมาปีนี้ก็ปีที่ 24 แล้วที่ได้เปิดทำการอบรมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการทีมงานและผู้จัด ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรางวัลพญาสุวรรณนาคราชในครั้งนี้ที่เปิดโอกาสแล้วก็ให้ความไว้วางใจให้ดิฉันธัญชนกผลดีได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะแล้วก็ฝากผลงานรวมไปถึงสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 ด้วยนะคะส่วนช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0997894264 แล้วก็ขออนุญาตฝากไว้นะคะความดังไม่คงที่แต่ความดียังคงทนทำทั้งทีต้องทำให้ดีที่สุดขอบพระคุณมากสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ค่ะรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ปิติมากนะคะเพราะว่าส่วนของรางวัลนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะคะที่ได้ รับเกียรติแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะได้รับพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลในครั้งนี้ค่ะก็สถาบันของเรานะคะนอกเหนือจากพัฒนาบุคลิกภาพแล้วนะคะก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการสร้างคุณงามความดีแล้วก็พัฒนาสังคมให้กับประเทศชาติในสยามประเทศประเทศไทยของเราค่ะ นอกเหนือจากหลักสูตรนะคะสอนบุคลิกภาพก็จะมีในเรื่องของจิตวิทยาในการขจัดข้อโต้แย้งสื่อสารอย่างไรให้งานมีประสิทธิภาพทำอย่างไรองค์กรรักกันแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการแต่งหน้าตามศาสตร์ของโง่เฮงในยุคโควิด -19 นี้อีกด้วยนะคะบุคคลทั่วไปที่ต้องการสร้างเสริมแล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพรวมไปถึงศักยภาพของตัวเองในยุคดิจิตอลนี้ค่ะขอบพระคุณมากแล้วก็ขออนุญาตฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ B&S 789 ณัฐธัญชนกผลดี ช่องทางการติดต่อ 0997894264 ขอบพระคุณมากค่ะ